ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทีมนิวส์ LASK ลินปะทะลิเวอร์พูลรายการยูโรปาลีกนักเตะลิเวอร์พูล23 คนเดินทางไปเล่นเกมยูโรปาลีกที่ไปเยือน LASK ในวันพฤหัสบดีซึ่งไม่มีชื่อของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและเตียโก อาคันตาราจะพลาดเกมนัดแรกของกลุ่ม E อเล็กซานเดอร์ อาร์โนและเตียโกยังคงไม่พร้อมเป็นตัวเลือกเนื่องจากบาดเจ็บและทำให้เขาไม่มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่จะลงเล่นในออสเตรียรายแรกได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมกับแอสตันวิลล่าก่อนเบรกเกมทีมชาติในเดือนกันยายนในขณะที่รายหลังยังไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้เพราะเขายังคงฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บระยะยาว อย่างไรก็ตามเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมหงส์แดงมีลุ้นกลับมาเป็นตัวเลือกหลังจากรับใช้โทษแบนในพรีเมียร์ลีก2เกมล่าสุดไรอัน กราเฟนเบิร์กที่ย้ายมาในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะมีชื่อเดินทางร่วมทีมมาด้วยและน่าจะมีโอกาสลงเป็นตัวจริงเกมแรกให้กับสโมสร ขณะที่ LASK ลินไม่มีรายงานเกี่ยวกับการบาดเจ็บใหม่ๆ ให้ต้องกังวลก่อนเกมพบทีมของคล็อปแต่สมาชิกหลายคนในทีมของพวกเขายังคงต้องพักข้างสนาม โทเบียส แอมเซล ปีเตอร์ มิชอล เลนนี่ ปินเตอร์ อาเดียทาอุย และฟิลิป ไวซิงเกอร์ จะไม่พร้อมลงเล่นในเกมพบทีมจากออสเตรียบุนเดสลีกา เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเราที่จะลงเล่นเกมวันนี้ในวันพรุ่งนี้ โธมัส ซาเกเดอร์ โค้ชของลินช์กล่าวในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมของเขาในวันพุธ หลังจากเกมเยือนนัดสุดท้ายเรากลับมาฟิตอีกครั้งฟื้นตัวได้ดีมากและเตรียมตัวได้ดีมากตามที่ผมคิดทีมก็มีแรงจูงใจและมีสมาธิสูงมากเรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยเกมวันพรุ่งนี้ ซาเกเดอร์กล่าวเสริมว่าเรามีขั้นตอนที่ต้องทำก่อนเกมทุกนัดเพื่อนร่วมงานของผมวิเคราะห์เกมก่อนหน้านี้5นัดของลิเวอร์พูลและหลังจากนั้นเราเลือกประมาณ 8-10 ฉากมาโชว์ให้นักเตะดู แต่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีแท็กติกยืดหยุ่นมากดังนั้นมันยากมากที่จะเตรียมทีมพบกับพวกเขานั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงโฟกัสกับตัวเอง รายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่บาดเจ็บติดโทษแบนและไม่พร้อมเป็นตัวเลือก อัปเดตล่าสุดในวันที่ 20 กันยายนการบาดเจ็บเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกจากสนามในครึ่งเวลาหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าในวันที่ 3 กันยายนซึ่งคาดว่าเขาได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงและหลังจากนั้นจำเป็นต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวในวันที่ 15 กันยายนว่าเขาไม่พร้อมสำหรับเกมกับวูฟเรารู้เรื่องนี้มาก่อนเขายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยและคงจะต้องใช้เวลานิดหน่อยมันไม่ใช่การบาดเจ็บแฮมสตริงที่หนักที่สุดที่คุณเคยเจอแต่มันเป็นการบาดเจ็บแฮมสตริงและมันไม่ค่อยหายใน2สัปดาห์และครั้งนี้ก็ไม่เป็นแบบนั้น เพราะเขาวิ่งได้แล้วและเราหวังว่าเขาจะเล่นกับบอลได้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าและหลังจากนั้นเราจะรอดูและเดินหน้าจากตรงนั้น เตียโก อัลคันตาราเตียโกต้องพักอยู่ข้างสนามตั้งแต่จำเป็นต้องผ่าตัดสะโพกที่ทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงเล่นสัปดาห์ท้ายๆของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 คล็อปป์กล่าวในวันที่ 15 กันยายนว่าเตียโก้วิ่งได้แล้วแต่ก็เท่านั้น ติดโทษแบนไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลที่ติดโทษแบนในเวลานี้ ฟาน ไดค์พูดถึงสัญญาณบวกความท้าทายในยูโรปาลีกและการเปิดตัวคอนซา เฟอร์กิล ฟาน ไดค์เชื่อว่าเขาเห็นสัญญาณดีๆมากมายจากฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงต้นฤดูกาลแต่รู้ดีว่ายังคงมีงานหนักที่ต้องทำในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมยูโรปาลีกกับ LASK ลินเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เกี่ยวกับการลงเล่นในยูโรปาลีกแทนที่เป็นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ พวกเราทุกคนต้องการอยู่ในแชมเปี้ยนลีกก่อนสิ้นสุดฤดูกาลในปีที่แล้วนั่นคือเป้าหมายที่เราต้องการแต่โชคร้ายที่เราไม่สมควรได้รับมันสิ่งที่เราสมควรได้คือยูโรปาลีกดังนั้นเราจะทุ่มเททุกอย่างที่เรามีและเราอยากจะทุ่มเททุกอย่างที่เรามีเราต้องพยายามชนะมันแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนซึ่งเราต้องทำงานเพื่อให้ได้มันและนั่นจะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ พูดถึงการกลับมาลงเล่นหลังจากที่เขาติดโทษแบน2นัดในพรีเมียร์ลีกมันเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดมากสำหรับผมโดยส่วนตัวแต่มันนำสิ่งดีๆอื่นๆมาให้ผมหลายๆอย่างผมสนุกกับสปิริตของทีมจริงแน่นอนว่าผลการแข่งขันด้วยและวิธีการที่เราทำงานในฐานะทีมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลนั่นคือวิธีการที่ผมมองมันผมย้อนกลับไปในตอนนี้และชัดเจนว่าผมกำลังรอคอยมันผมโชคดีนิดหน่อยที่มีเกมทีมชาติ2นัดในระหว่างนั้นไม่อย่างนั้นมันต้องใช้เวลานานสำหรับผมที่จะลงเล่นอีกครั้ง สิ่งนี้สามารถมองว่าเป็นการเกิดขึ้นของทีมลิเวอร์พูลชุดใหม่ได้หรือไม่และนั่นทำให้เขาตื่นเต้นหรือไม่ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเราทำงานหนักมากในแต่ละวันนั่นคือวันแรกตั้งแต่พรีซีซั่นนักเตะใหม่ย้ายเข้ามานักเตะอายุน้อยๆก้าวขึ้นมาบทบาทที่แตกต่างกันของนักเตะแต่ละคนและทุกๆคนกำลังทำความคุ้นเคยกับเรื่องนี้ผมเห็นศักยภาพหลายอย่างผมเห็นเรื่องดีๆหลายอย่างแล้วและผลการแข่งขันที่ออกมาแต่เราต้องมองไปทีละเกมนั่นคือวิธีที่มันเป็นมาเสมอและแม้แต่ในปีที่เราประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเราจะต้องไม่ก้าวล้ำหน้าตัวเองเรารู้ว่าแต่ละเกมที่เราลงเล่นในแต่ละรายการจะเป็นเรื่องยากและวันพรุ่งนี้จะเหมือนกันใช่อย่างแน่นอนมันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมีนักเตะอายุน้อยหลายคนนักเตะที่มีคุณภาพหลายคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมองไปที่เกมล่าสุด และผมดูมันเหมือนกันกับพวกคุณทุกคนจากข้างสนามครึ่งแรกวิธีการไม่ใช่อย่างที่เราต้องการโชว์ฟอร์มออกมาแต่ปฏิกิริยาที่เราแสดงออกมาเป็นสัญญาณของเรื่องที่ดีที่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้วิธีการที่เราเล่นวิธีการที่เราคงความเยือกเย็นและรักษาการทำงานตามหลักพื้นฐานของเรานั่นคือเรื่องที่ผมเพลิดเพลินที่ได้เห็นเหมือนกันกับที่ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่กับสโมสร เขาได้เห็นอะไรจากการประเดิมสนามเต็มตัวของจาเรลคอนซาในเกมเยือนวูฟแฮมตันในวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดสัปดาห์เขามีความโดดเด่นตามความเห็นของผมการได้ไปเยือนวูฟแฮมตันเป็นเกมที่ยากแต่ผมคิดว่าในช่วงเวลาที่เขาเล่นเขาทำได้อย่างโดดเด่นมากสำหรับเขาที่รักษาความเยือกเย็นตั้งหน้าตั้งตาทำงานเขาแข็งแกร่งมากคนที่คุณเห็นการเติบโตในเกมนั้นและมันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นผมภาคภูมิใจมากและพอใจกับเขาเขาอาจจะมองว่าเป็นเพียงการเริ่มต้นแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเขาต้องเดินต่อไปทำงานต่อไปเรียนรู้ต่อไปแต่เขาอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมมีสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมและทีมที่ยอดเยี่ยมตามความเห็นของผมดังนั้นแค่ต้องเดินหน้าต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะเป็นคนสำคัญทั้งตอนนี้และในอนาคตสำหรับสโมสร เกี่ยวกับการที่ลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่คว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ มันเป็นภาพสะท้อนของโลกที่เราอาศัยอยู่ในเวลานี้มันค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นๆและจากโลกภายนอกเราแค่ต้องสงบสติอารมณ์และรักษาระดับไว้เรารู้ว่ามีเกมมากมายให้ลงเล่นและมีจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเรารู้เราต้องเริ่มต้นด้วยผลงานที่ดีและมีเรื่องดีๆมากมายที่ยังต้องปรับตัวหากคุณมองดูเกมของเราเราก็แค่ต้องสงบสติอารมณ์และไม่ว่าคนอื่นๆจากโลกภายนอกจะพูดอะไรหรือเขียนอะไรเราไม่มีอิทธิพลดังนั้นเราจึงไม่ควรกังวลหรือคิดเกี่ยวกับมันเช่นกัน บทสัมภาษณ์เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงลินส์ความมุ่งมั่นในยูโรปาลีกและการเติบโตของสปิริตในทีม เจอร์เก้น คล็อปป์พรีวิวเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกับ LASK ลินส์ในระหว่างการแถลงข่าวค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา พูดถึงลินส์ในฐานะคู่แข่งผมรู้จักฟุตบอลออสเตรียผมรู้จักมันมาอย่างยาวนานแต่ผมไม่เคยไปลินส์ผมรู้ว่าเราเป็นต่อและคุณชอบเล่นเกมของสโมสรใหญ่และสโมสรเล็กแต่จริงๆแล้วเราอยู่ที่นี่เพื่อเล่นฟุตบอลเราให้ความสำคัญกับเกมนี้อย่างจริงจังและเราต้องการใช้ประโยชน์สูงสุดจากเกมนี้ผมคิดว่าสนามนี้วิเศษมากพวกเขาเปิดใช้มาในเดือนกุมภาพันธ์เราไม่เย่อหยิ่งเราอยากจะแข่งขันและชนะที่นี่ ลินส์มีความมั่นคงมากพวกเขามีไอเดียในการเล่นฟุตบอลที่ชัดเจนพวกเขาใช้ปีกได้ดีมากมีลูกฟรีคิกที่ดีดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายและถ้าคุณปล่อยให้พวกเขาเล่นพวกเขาจะอาศัยโอกาสผมเคยอยู่ในบทบาทนี้ที่คุณไม่มีอะไรจะเสียดังนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม มันมีความคล้ายคลึงกับตอนต้นฤดูกาลแรกของเขากับสโมสรที่ลิเวอร์พูลลงแข่งขันในยูโรปาลีกหรือไม่ ไม่เลยหากพูดตามตรงปีแรกของผมผมคิดว่ายูโรปาลีกนั้นมากเกินไปนิดหน่อยสำหรับเราจนกระทั่งเราเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศเพราะว่าเราลงเล่นแทบทุกวันไม่ว่าเราจะไปที่ใดก็ตามเป็นเที่ยวบินที่ยาวไกลก็ต้องกลับมาและพยายามจะรวมทีมแน่นอนว่าผลการแข่งขันนั้นช่วยได้เราเคยไปเล่นในสวิตเซอร์แลนด์ในซิยงมันเป็นแบบผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสนามหญ้าเทียมหรือไม่แต่มันเป็นพื้นน้ำแข็ง ผมหวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นหากพูดตามตรงมันเป็นคนละทีมอันที่จริงแล้วเราไม่พร้อมและเราก็ผ่านมันไปได้สุดท้ายในรอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือความจริงแต่จนถึงตอนนั้นผมไม่คิดว่าเรามีความโดดเด่นผมต้องบอกอย่างนั้นแต่ผมจะไม่เปรียบเทียบมันมันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเวลาก็แตกต่างทีมก็แตกต่างเราเตรียมตัวดีขึ้นสำหรับการแข่งขันมันไม่ได้แปลว่าเราจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศมันแค่หมายความว่าเราเตรียมตัวได้ดีขึ้นและเราสนุกกับการอยู่ที่นี่ มากกว่าที่เราทำในครั้งนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องคาดหวังอะไร นัดนี้จะเป็นโอกาสให้กับผู้เล่นบางคนได้ลงสนามหรือไม่ไม่มีข้อมูลให้คุณในเรื่องนี้เลยคุณจะต้องรอจนถึงวันพรุ่งนี้ว่ารายชื่อตัวจริงเป็นอย่างไรขอให้สนุกหรือไม่สนุกกับมัน แต่ยอมรับมันและเราจะเดินหน้าหลังจากนั้นเราอยู่ที่นี่เพื่อแข่งขันไม่ได้ให้โอกาสไม่ใช่เพื่อใครไม่ใช่เพื่อเราและไม่ใช่เพื่อพวกเขา พูดถึงกระบวนการรวมทีมเข้าด้วยกันและตอนที่เขาเริ่มตื่นเต้นกับศักยภาพของทีมผมไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนแต่ผมตื่นเต้นกับศักยภาพใช่ผมพูดไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่ามันดูดีจริงๆตอนนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทำอันที่จริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่คุณมีแต่เป็นสิ่งที่คุณทำจากมันจริงๆนั่นคือสิ่งที่เราจะเห็นคุณสามารถเห็นถึงสปิริตบางอย่างที่กำลังเติบโตแต่เราจะรอดูพวกเขาดีต่อกันจริงๆวันนี้เรามาสายเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ความผิดของเราแต่คนยืนรอที่สนามบินกันเยอะมากและคุณจะเห็นว่าพวกเขาสนุกสนานกับการใช้เวลาร่วมกันตอนนี้เราต้องใช้สิ่งนั้นข้างนอกและหลังจากนั้นช่องทางที่มีและนำมันลงไปในสนามนี่คือฤดูกาลที่ยาวนานของทีมที่แข็งแกร่งมากๆและพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ยากสุดๆผมรู้เรื่องนี้ ผมไม่รู้ว่าเรามั่นคงพอที่ทำเช่นนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือไม่แต่เราจะลองดูอย่างเหมาะสมนั่นคือทุกอย่างที่ผมต้องการจากนั้นเราจะทำงานด้วยทุกอย่างที่เรามีประเด็นที่ลิเวอร์พูลต้องระมัดระวังในการพบกับ LASK ลิน ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคิดผมเห็น3เกมล่าสุดและมันคือฟุตบอลหากพวกเขาตกอยู่ภายใต้ความกดดันพวกเขาจะมีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนและพวกเขาจะแย่งบอลจังหวะที่2มันจะเป็นเกมที่ยากผมจะทำอะไรหากผมต้องเจอกับลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้ผมจะพยายามทำทุกอย่างและลิเวอร์พูลจะไม่สนุกกับมันเราต้องเตรียมตัวและเล่นฟุตบอลที่ดีมาก อย่างแรกเราต้องกระตุ้นตัวเองให้เท่ากับพวกเขาเราตื่นเต้นที่ได้มาที่นี่และลงเล่นในยูโรปาลีกเราไม่ได้ดูเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวานนี้และไม่ได้คิดถึงทำนองเพลงเราสมควรเล่นในยูโรปาลีกเหมือนกับ LASK ลินด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ